สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะในเรื่องระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกนะคะ ระบบประสาทของปลานะคะ เป็นการวิวัฒนาการเกิดขึ้นเนี่ยจากกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ปลาเนี่ยนะคะจึงเป็นกลุ่มแรกที่มีวิวัฒนาการในเรื่องระบบประสาทของสัตว์มีกระดูกสันหลัง โดยมีเส้นประสาทสมองเนี่ยเพียงสิบเอ็ดคู่ ต่างจากสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นสูงที่มีเส้นประสาทสมอง สิบสอง คู่ โดยเส้นประสาทแต่ละคู่ก็ทำหน้าที่รับสัมผัสที่แตกต่างกันออกไป เช่น การรับความรู้สึกทางจมูกเพื่อการดมกลิ่น การมองเห็นด้วยตา การเปิดการปิดปาก การหายใจ การย่อยอาหาร และการขับถ่ายเป็นต้น ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาข้างต้นจะทำงานร่วมกัน โดยมีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่มากระตุ้นในสิ่งมีชีวิตได้รับผลกระทบเรียกว่าสิ่งเร้าหรือตัวกระตุ้น ในสิ่งมีชีวิตชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยนะคะจะมีความสัมพันธ์ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าด้วยกลไกที่ซับซ้อนขึ้น เพราะมีการพัฒนาของระบบประสาทค่ะ เยื่อประสาทนะคะเป็นส่วนสำคัญที่สุดของระบบประสาท ประกอบด้วยเซลล์ประสาทและเซลล์สนับสนุน ระบบประสาทของปลาประกอบด้วยเซลล์ประสาทหลายล้านเซลล์ โดยเซลล์ประสาทส่วนใหญ่จะอยู่ในสมอง เซลล์ประสาทมีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับหน้าที่และตำแหน่งที่อยู่ของเซลล์ประสาทนั้นได้แก่ เซลล์ประสาทก็จะประกอบด้วย ตัวเซลล์ มีรูปร่างแตกต่างตามชนิดของเซลล์ประสาท ภายในมีนิวเคลียสและไซโทพลาซึมหรือนิวโรพลาซึม ซึ่งมีออร์แกเนลล์ชนิดต่างๆ เช่นเดียวกับเซลล์ทั่วไป ใยประสาท เป็นส่วนที่แยกออกจากตัวเซลล์ มีลักษณะเป็นแขนงเล็กๆ จำนวนแขนงและความยาวของแขนงแตกต่างกันไปตามหน้าที่ และตำแหน่งที่อยู่ เรามาดูกันอีกนะคะ ชนิดของเซลล์ประสาท ก็สามารถจำแนกตามรูปร่าง แบ่งออกเป็นสามประเภทคือ เซลล์ประสาทชั้นเดี่ยว หมายถึงเซลล์ประสาทที่มีใยประสาทออกจากตัวเซลล์เพียงแขนงเดียว แล้วแตกเป็นแขนงย่อยอีกสองแขนง คือเดนไดรต์กับแอกซอน เซลล์ประสาทชนิดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึกที่มีตัวเซลล์อยู่ในปมประสาท เช่น ที่ปมประสาท รากบนของไขสันหลัง เซลล์ประสาทสองขั้วหมายถึงเซลล์ประสาทที่มีแขนงแตกออกจากตัวเซลล์สองแขนง โดยแขนงหนึ่งทำหน้าที่เป็นเดนไดรต์ ส่วนอีกแขนงหนึ่งทำหน้าที่เป็นแอกซอน ทั้งเดนไดรต์และแอกซอนจะมีความยาวใกล้เคียงกัน เซลล์ประสาทประเภทนี้ส่วนใหญ่ทำหน้าที่รับความรู้สึก เช่น เซลล์ประสาทรับความรู้สึกที่พบที่เรตินาของนัยน์ตา เป็นต้น เซลล์ประสาทหลายชั้น เป็นเซลล์ประสาทที่มีแขนงยื่นออกจากตัวเซลล์หลายแขนงโดยมีเดนไดรต์หลายหลายหลายแขนง แต่มีแอกซอนเพียงแขนงเดียว เซลล์ประสาทชนิดนี้จะมีเดนไดรต์สั้น แอกซอนยาว ในเซลล์ประสาทของคนจะพบเซลล์ประสาทนี้มากที่สุด เซลล์ประสาทหลายขั้วทำหน้าที่เป็นเซลล์ประสาทประสานงาน และเซลล์ประสาทนำคำสั่ง พบมากที่สมองและไขสันหลัง การจำแนกหน้าที่การทำงานสามารถแบ่งได้สามชนิดคือ เซลล์ประสาทรับความรู้สึก เซลล์ประสาทนำคำสั่ง เซลล์ประสาทประสานงาน การทำงานของเซลล์เนี่ย เราก็จะเริ่มจากระยะพัก ซึ่งคือหมายเลขหนึ่ง ก่อนกระตุ้นเนี่ย เซลล์ประสาทเนี่ยจะอยู่ในสภาพปกติ คือยังไม่มีกระแสไหลผ่าน ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณลบเจ็ดสิบมิลลิโวลต์ มีกระบวนการ Active Transport อยู่ตลอดเวลา ระยะ Depolarization หมายเลขสอง เมื่อถูกกระตุ้นเนี่ย เซลล์ประสาทที่ถูกกระตุ้นด้วยความแรงของสิ่งเร้าภายนอกเนี่ย ทำให้เกิดกระแสประสาทได้เรียกว่า Threshold Stimulation ในระยะที่กำลังกระตุ้นนั้นเนี่ย ทำให้ช่องของช่องเปิดของโซเดียมไอออนเนี่ยเปิดออก โซเดียมไอออนเนี่ยจะเข้าสู่เซลล์ในขณะที่ช่องเปิดโพแทสเซียมไอออนปิดอยู่ จนกระทั่งถึงจุด Threshold ช่องเปิดของโซเดียมไอออนปิดลง ในช่วงที่โซเดียมไอออนกำลังเข้าสู่เซลล์เนี่ย ทำให้ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มเพิ่มมากขึ้น เป็นค่าบวกก็ประมาณ สามสิบ มิลลิโวลต์ และเมื่อเกิดกระแสประสาทขึ้น จะเกิดโดยตลอดในอัตราที่สม่ำเสมอ ระยะ repolarization คือการกลับเข้าสู่สภาพปกติ เมื่อมีการนำกระแสประสาทผ่านบริเวณใดไปแล้ว ไฟฟ้าที่ผิวนอกเซลล์และผิวด้านในเซลล์กลับสู่สภาพปกติ ระยะเริ่มต้นของระยะ repolarization ช่องเปิดของโพแทสเซียมไอออนเนี่ยเปิดออก ทำให้ไอออนเนี่ยเข้ามาในระยะหมายเลขสาม ถัดมาในระยะนี้จะใช้โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มหมายเลขสี่ ระยะ hyperpolarization เนี่ย เดิมเนี่ยเรียกว่า positive after Potential คือหมายเลขห้า เป็นภาวะที่ membrane potential เนี่ยมีความเป็นลบเพิ่มมากขึ้นในระยะพัก ซึ่งเกิดจากช่องเปิดโพแทสเซียมไอออนปิดอย่างช้าๆ หรือบางช่องเปิดยังคงเปิดอยู่เนี่ยทำให้การรั่วไหลของโพแทสเซียมไอออนเนี่ยออกมานอกเซลล์ หลังจากช่วง repolarization เพื่อการปรับให้เข้าสู่สภาพปกติ แต่มักจะมีส่วนที่เกินไปเล็กน้อย ส่วนของโซเดียมโพแทสเซียมนั้น ปั๊มจะกลับเข้าสู่ในระยะพักอีกครั้งในหมายเลขหก ศูนย์ควบคุมระบบประสาท อวัยวะในระบบประสาทของสัตว์ทุกชนิด รวมทั้งปลา มีการทำงานรวมกันได้แก่สมอง ไขสันหลัง เส้นประสาท และอวัยวะรับความรู้สึก ระบบประสาทแบ่งได้สองระบบ คือระบบประสาทส่วนกลาง สอง สมอง สมองเนี่ยเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาทเพื่อทำงานเกี่ยวกับความคิด ความจำ ความฉลาด รวมทั้งทำหน้าที่เป็นสถานีกลางเกี่ยวกับระบบประสาททั้งหมดอีกด้วย ในสัตว์ที่มีวิวัฒนาการของระบบประสาทสูงขึ้นจะมีสมองที่มีรูปร่างสลับซับซ้อนและมีคลื่นหยาบ มาดู สาม ไขสันหลัง เป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทส่วนกลาง อยู่ต่อจากสมองส่วน เมดูลาออบลองกาตา ไขสันหลังมีลักษณะเป็นรูปแท่งทรงกระบอกและมีเยื่อหุ้มไขสันหลังปกคลุมอยู่ สี่ คือเส้นประสาทสมอง เป็นเส้นประสาทที่แยกออกจากสมองเพื่อรับความรู้สึกจากอวัยวะรับสัมผัสต่างๆ มีอยู่ สิบเอ็ด เส้น หนึ่ง คือเส้นสมองคู่ที่หนึ่ง Olfactory Nerve ออกจากสมองส่วนของ Forebrain นำความรู้สึกจากจมูกรับกลิ่นมายัง Forebrain โดยส่วนของ Olfactory Bulb รับกลิ่นและส่งผ่านไปยังสมอง เส้นประสาทสมองคู่ที่สอง Optic Nerve ออกจากสมองส่วนของ Twin Brain นำความรู้สึกด้วยการมองเห็นมายังสมอง เส้นประสาทคู่ที่สาม Oculomotor Nerve ออกจากสมองด้านท้องใต้ Optic Lobe ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อตาสี่มัด เส้นประสาทสมองคู่ที่สี่ Trochlear Nerve ออกจากด้านหลังของสมองระหว่าง Optic Lobe และ Cerebellum ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อตา เส้นประสาทสมองคู่ที่ห้า ไตรจิมินัล เนิร์ฟ ออกจากด้านข้างของเมดูลาแล้วแยกเป็นสามแขนงไปยังจมูก ขากรรไกรบนและขากรรไกรล่าง เส้นประสาทคู่ที่หก แอบดูเซนเนิร์ฟ ออกจากด้านท้องของเมดูลาไปยังกล้ามเนื้อตา เส้นประสาทคู่ที่เจ็ด ฟาเชียลเนิร์ฟ ออกจากสมองติดกับเส้นที่ห้า แยกเป็นสี่แขนง เส้นประสาทคู่ที่แปด อะคูสติกเนิร์ฟ เป็นเส้นใหญ่สั้นอยู่ติดกับเส้นที่ห้าและเจ็ด จะไปยังกล่องหู เส้นประสาทคู่ที่เก้า กลอสโซฟาริงเจียลเนิร์ฟ ออกจากด้านข้างของเมดูลาออบลองกาตาถัดคู่ที่แปดลงไปแบ่งเป็นสองแขนงย่อย เพื่อไปเลี้ยงขอบล่างของฮอยอันอาร์ชเป็นเส้นประสาทรับความรู้สึก และเบรเชียลอาร์ชมีขนาดใหญ่กว่าเส้นแรก ไปเลี้ยงที่ขอบของเบรเชียลบรันช์คู่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นประสาทสั่งงาน เส้นประสาทคู่ที่สิบ วากัสเนิร์ฟ ออกจากด้านล่างของเมดูลาออบลองกาตาเป็นเส้นใหญ่ มีกิ่งแขนงหลายกิ่งไปเลี้ยงขอบเหงือก เส้นประสาทคู่ที่สิบเอ็ด เทอร์มินอลเนิร์ฟ เป็นเส้นที่พบกันในภายหลังจากเส้นประสาทคู่อื่นๆ จึงมีการใช้ชื่อคู่ที่ศูนย์ เส้นนี้อยู่ในตำแหน่งทางด้านท้องของสมอง ส่วนฟอร์เบนออกจากเนอรูโปทอดกับออลแฟกทอรีแทรกเพื่อไปเลี้ยงเยื่อเมือกของช่องจมูก อวัยวะรับความรู้สึกในปลาเป็นส่วนที่รับความรู้สึกจากภายนอกรอบด้าน แล้วส่งต่อเข้าไปในระบบสมองเพื่อประมวล แล้วกำหนดการสั่งการประกอบไปด้วยจมูก ตา หู เส้นข้างตัว และอวัยวะพิเศษ จมูก ปลาไม่ได้ใช้จมูกเพื่อการหายใจ แต่ใช้เพื่อการดมกลิ่น ปลามีรูจมูกเป็นรูตัน ปลาปากกลมมีรูจมูกเพียงรูเดียวในตำแหน่งตรงกลางหัว กลุ่มของปลากระดูกอ่อนมีรูจมูกเป็นคู่ ปลากระดูกแข็งส่วนใหญ่มีรูจมูกสองคู่ ลักษณะของจมูกเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น แบบแผ่นหนังกั้น มีแผ่นหนังยกตัวขึ้นเพื่อแบ่งรูจมูกด้านหน้าและรูจมูกด้านท้าย แบบเส้นหนวด แผ่นกั้นของรูจมูกทั้งสองด้านมีลักษณะยาวมากขึ้น ส่วนใหญ่พบในกลุ่มปลาหนัง เช่น ปลาดุก ปลาริวกิว เป็นต้น แบบท่อ ส่วนของจมูกคู่หน้ายื่นยาวออกมา และมักสามารถขยับได้เล็กน้อย พบในกลุ่มปลาล่าเหยื่อ บางชนิดเนี่ยเป็นท่อไม่มีปลา ไม่มีปลายขยายออก เช่น ปลาช่อน ปลาตูหนา ปลาไหลบางชนิด ตาปลามีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันมาก จากปลาที่มีขนาดใหญ่มาก เมื่อเทียบกับความยาวหัว จนถึงปลาที่ไม่มีตาที่อาศัยอยู่ในถ้ำที่ลึกเข้าไปจากแผ่นดิน บางชนิดเนี่ยสามารถมองเห็นภาพเหนือน้ำได้ บางชนิดมีหนังตาปิด บางชนิดมีก้านตาที่ยาวยื่นออกไปด้านข้าง ทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็นภาพ วิวัฒนาการของตานะคะ มีขั้นตอนดังนี้คือ หนึ่ง เซลล์จุดตา เป็นเซลล์รับแสงที่ต่อเชื่อมอยู่กับเส้นประสาทตาที่รับความรู้สึกเกี่ยวกับแสงส่งไปยังสมองในภาพ เอ สร้างถ้วยตาส่วนของเซลล์เม็ดสีรับแสงพัฒนาด้วยการห่อตัวขึ้นคล้ายกับรูปถ้วย โดยส่วนที่รับแสงจะโค้งอยู่ในบริเวณฐานของถ้วยในภาพ บี การสร้างรูปแบบของตา ส่วนของเหลวที่อยู่ในช่องหลังเข้ามาเติม และผิวหนังชั้นนอก เอ็กโทเดิร์มเนี่ย ถูกดึงเข้าเว้าเข้าไปในถ้วยตา และส่วนที่เว้าเข้าเนี่ย จะแยกติดอยู่กับภายในถ้วยตาลอยอยู่เหนือของเหลวในตา และพัฒนาไปเป็นเลนตาในที่สุดคือในภาพ ซี ตาและเลนเนี่ยเริ่มต้นในช่วงที่เลนตาก็จะอยู่ในระยะเริ่มต้น และค่อยๆพัฒนาเข้าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ส่วนของเนื้อเยื่อชั้น อีพิเทลไลต์เนี่ยนะคะ ได้มีการพัฒนามาเชื่อมต่อกันในส่วนที่อยู่ด้านหน้าที่ตรงกันกับเลนจะเปลี่ยนไปเป็นคอร์เนีย ในภาพ ซี และ ดี ตาที่สมบูรณ์เป็นระยะที่เนื้อเยื่อทุกส่วนได้เข้าที่และสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบในภาพ อี ตำแหน่งของตาปลาเนี่ย ปลาที่มีตาอยู่เนี่ย ค่อนข้างจะอยู่ส่วนหัว ทำให้มองเห็นด้านข้างได้ดี ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดและนิสัยการกิน ตาด้านข้างเนี่ยอยู่ในตำแหน่งทางด้านของข้างของส่วนหัว พบในปลาส่วนใหญ่คือปลาตะเพียนขาว ปลาใน เป็นต้น ตาค่อนมาทางด้านบน อยู่ในตำแหน่งเฉียงขึ้นไปทางด้านบน พบในปลาที่อาศัยอยู่ในพื้นท้องน้ำ แต่ชอบความเคลื่อนไหว เช่น ปลาค้อ ปลาจิ้งจก เป็นต้น ตาด้านบน ตาอยู่ในตำแหน่งด้านบนของส่วนหัว ส่วนใหญ่เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในพื้นท้องน้ำเป็นหลัก เช่นก็ปลาดุก แล้วก็มีปลาลิ้นหมา ปลาสีตา ปลากระเบน ปลาโรนัน เป็นต้น ตาค่อนไปด้านล่าง อยู่ในตำแหน่งค่อนลงมาด้านล่างเล็กน้อย หากินอาหารอยู่ตามพื้นท้องน้ำ เช่น ปลาบึก หนวด เป็นอวัยวะที่ช่วยในการรับสัมผัสของปลา เพื่อการหาอาหาร หรือเพื่อการเคลื่อนที่บริเวณพื้นท้องน้ำ หนวดเนี่ยนะ สามารถแบ่งออกได้เป็น ห้า ลักษณะ ไม่มีหนวด ไม่พบว่ามีหนวด ส่วนใหญ่ของปลาในอันดับเพอร์ซิฟอร์ม เช่น ปลากระพง ปลาทราย ปลาน้ำดอกไม้ ปลาช่อน เป็นต้น มีหนวดหนึ่งคู่ เป็นปลาที่มีหนวดเพียงคู่เดียว เช่น ปลาแพะ ในปลาจวดบางชนิดมีเพียงเส้นเดียวที่ใต้คาง เนื่องจากหนวดสองข้างมารวมกัน มีหนวดสองคู่ เป็นปลาที่มีหนวดสองคู่ มีหนวดสามคู่ เป็นปลาที่มีหนวดสามคู่ พบในปลาน้ำจืดส่วนใหญ่ มีหนวดสี่คู่ เป็นปลาที่พบมีหนวดสี่คู่คือพบในปลาหนัง เช่น ปลากดเหลือง ปลากดคัง ปลาดุก เป็นต้น เส้นข้างตัว อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางตัวในข้าง ส่วนใหญ่ตรงกับแนวของกระดูกสันหลัง ปลาหนังจะเห็นได้ชัดเจน บางชนิดมีการแตกแขนงออกทางด้านบนหรือล่าง ส่วนปลาเกล็ดจะเป็นเกล็ดที่มีลักษณะแตกต่างไปจากเกล็ดแบบปกติ มีรูอยู่บนเกล็ด และเป็นท่อต่อลงไปยังใต้ผิวหนัง เชื่อมต่อกับแขนงของเส้นประสาทสมองคู่ที่สิบ เพื่อรับความรู้สึกทางด้านข้างของลำตัว ส่งไปยังสมอง ภายในท่อเชื่อมต่อกันมีวุ้นบางใสคลุมทับส่วนเซลล์ขนาดเล็ก เพื่อรับความรู้สึก ตุ่มรับสัมผัสทางไฟฟ้า พบในกลุ่มปลากระดูกอ่อน และปลากระดูกแข็งบางชนิด ในปลากระดูกอ่อนมีแอมพูลีออฟลอนเรนซิไนที่มีเป็นกลุ่มบริเวณส่วนหัว นอกจากนี้ยังพบได้ในกลุ่มของปลารีฟิช ปลาสเตอร์เจียน และปลาปอด มีหน้าที่ในการหาสนามไฟฟ้าในน้ำ แต่ละช่องจะมีคลองและมีวุ้นอยู่อย่างในและเปิดออกทางด้านนอก เป็นรูที่ผิวรวมกันเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีการเชื่อมต่อกัน สามารถมองเห็นได้จากด้านนอก ลักษณะคือจะมีจุดสีดำ ส่วนลักษณะจะกระจายอยู่ขึ้นอยู่กับชนิดของปลา ผิวหนัง ปลาหนังหลายชนิดมีความสามารถในการรับรู้ทางผิวหนังได้ ซึ่งการที่ปลาหนังเนี่ยมีความสามารถในการรับสัมผัสทางผิวหนัง จึงเป็นวิวัฒนาการที่ไม่มีเกล็ด ปลาบางชนิดมีความไวต่ออะมิโนแอซิด ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในการหาอาหารในสภาพน้ำที่ขุ่น เช่น ในปลากดคัง เป็นต้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกของปลา แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ